สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับทาง Giffarine Channel กับรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจ Giffarine จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ Giffarine รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมตัวอย่างครับ
เราเกิดมาจนถึง 20 หรือ 25 ปีเนี่ยเขาเรียกเป็นช่วงอะไรนะฮะอาจารย์
ช่วงแห่งการเติบโต
แล้วถ้าเลยต่อจากนั้นเป็นช่วงยังไงต่อครับ
ช่วงเลยจากนั้นไปเป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว
ยี่ ครับและเลยจากนั้นล่ะครับ
เป็นช่วงแห่งการ ที่จะรับถึงความสำเร็จที่ตัวเองได้อุตส่าห์สร้างเนื้อสร้างตัวมา เป็นช่วงแห่งการกอบโกยความสำเร็จ
อ่า โอ้โห
แล้วสังเกตว่าทำไมเพื่อนเราหรือคนที่เป็นรุ่นพี่เราทำงานมาหลายปีกว่าเราอ่ะเขาก็ยังไม่รวย เขายังไม่มีรถเขายังโหนรถเมล์เขายังโหนรถ พนักงานไปทำงานอยู่ ถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยซึ่งเราทดลองงานมาแล้ว 3-4 ปีเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนมาไหน
ครับ
ก็เลยคิดว่าเราน่าจะหางานแบบอื่นทำดีกว่าไหมเพราะงานที่เราทำอยู่ตั้ง 4-5 ปี มันตอบโจทย์เราไม่ได้เลย
พยายามแอบถามเขาว่าคนเนี้ยทำงานมากี่ปีแล้วนะครับรายได้เท่าไหร่
อืม
คนที่ทำงานมากี่ปีแล้วรายได้เท่าไหร่นะครับแต่ละคนที่ได้รับคำตอบคือ
ครับ
เห็นแบบขับรถดีๆแต่งตัวดีๆเนี่ยทำงานมา20ปี30 ปีแต่ตัวเลขรายได้ที่เขาบอกมาเนี่ย
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่ผมยังไม่พอใจสำหรับผมเลย
อืม
นะครับ
ตัวเราต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน
ครับ
อย่าเขว นะครับแม้ใครจะพูดอะไรกันแล้วแต่เราต้องมุ่งมั่นทำให้มันได้ตามเป้าหมายของเรา
ครับ
ก็หมายความว่าตั้งแต่28มาถึงปัจจุบันเนี่ยผมไม่มีวันไหนเลยที่ผมไม่คิดและไม่จะทำ Giffarine ผมต้องทำทุกวัน
ครับ
เพื่อประสบการณ์และการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
อย่าลืมว่าถ้าเราเริ่มต้นวันนี้การแข่งขันณวันนี้กับอีก10 ปีข้างหน้า คิดว่าแตกต่างกันไหม
ครับ
มีคนเขาบอกว่าการเริ่มต้นธุรกิจนะครับถ้าเริ่มเมื่อ10 ปีที่แล้วเริ่มง่ายกว่าวันนี้ใช่ไม่ใช่ ทำนองเดียวกันแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวอยากจะบอกว่าแค่ตัดสินใจและเริ่มต้นวันนี้ก็ได้เปรียบและมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้ว
นั่นแค่ตัวอย่างรายการนะครับ วันนี้ท่านจะได้รู้จักผู้ประสบความสำเร็จที่อายุน้อยกว่า 35 ในการดำเนินธุรกิจ Giffarine ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ